สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งครับ คลิปนี้ผมอยู่ในเกม Monster Hunter Generation Ultimate นะครับ คลิปนี้เนี่ยผมก็จะขึ้น สี่ ดาวแล้วนะ หลังจากจัดการ กิฟเซลอสจากคลิปที่แล้วนะครับ ผมลืมชื่อมันเลยคิดนานหน่อย <laughs> ทีนี้จะขึ้น สี่ ดาวเนี่ย เขาจะให้ quest Urgent มานะครับ ให้เราไปจัดการ Malfestio นะครับ ไม่รู้ออกเสียงถูกหรือเปล่านะครับ เป็นนกฮูก นกฮูกตัวนี้เนี่ยมันแพ้ธาตุอะไรวะ ผมเองก็จำไม่ได้เหมือนกันนะ เดี๋ยวผมขอหาข้อมูลแป๊บนะครับ อืม แพ้ธาตุน้ำนะครับ ผมมีดาบยาวธาตุน้ำอยู่พอดีเลย นี่ เจ๋งโฮก ดาบยาวธาตุน้ำครับ เดี๋ยวไปลุยกันเลยครับตัวนี้ หลังจากจบ quest นี้ปุ๊บเนี่ยผมก็จะขึ้น quest สี่ดาวแล้ว ซึ่งมันจะมี monster เจ๋งๆให้เราไปล่าเยอะเลยนะครับ คุยกับคุณลุงก่อน คุณลุงเขาจะ add monster list ใหม่ให้เรานะครับ โอเค เมื่อเข้าฉากมานะครับ ให้เราวิ่งไปที่ map ที่สี่นะครับ แล้วก็จะเจอเจ้านกฮูกตัวนี้ได้ ก่อนไปขอเตรียมพร้อมเติมลงเติมเลือดเติมหลอด stamina ให้เต็ม max ก่อนนะครับ แต่ว่าเติมเลือดนี่ไม่น่าต้องนะ เพราะว่ามันไม่น่าจะทำให้ผมตายได้อะ นี่ข่มไว้ก่อนเลยเป็นไง <laughs> แมปที่สี่นะ นี่ครับ โอ้โห นกฮูก ท่าที่ต้องระวังนะ ก็มีท่าเหมือนกับเป็นละอองครับ ถ้าเกิดโดนปุ๊บเนี่ยเราจะมึนนะครับ แล้วก็มีท่าหลับด้วยนะ นี่ครับ ท่าละอองนี้ต้องหลบให้ได้นะครับ โอ้ยเอาอีกแล้ว นี่ครับถ้าเกิดเราโดนปุ๊บเนี่ยจะมีเครื่องหมาย คำถามนะครับขึ้นบนหัวเราแบบนี้ มันทำให้การบังคับเราสวนทางนะครับกดซ้ายปุ๊บมันวิ่งไปขวานะครับกดขวาวิ่งไปซ้ายนะครับ วิธีแก้คือ วิ่งไปโดนมันโจมตีก็ได้หรือว่าเดินสักพักหนึ่งครับแล้วมันจะหลุดสถานะนี้เองนะ หืมใช้ปีกตบ สับหัว สับหัว โอ้โห โธ่โดนขามันเกี่ยวอีก นี่ครับมันจะพัดละอองมาให้เราได้ด้วยนะต้องระวังดีๆครับ มันบินไม่หยุดเลยอะ เกมนี้นะครับมีอาวุธค่อนข้างให้เราเลือกใช้หลากหลายเลยครับก็แล้วแต่เลยว่าใครชอบแบบไหนครับเป็นดาบสั้นดาบคู่ดาบยาวดาบใหญ่ หอกอะไรพวกนี้ครับปืนก็มีนะธนูก็มีครับแล้วแต่เราชอบเลยใครชอบสไตล์ไหนเนี่ยก็ลองหัดเล่นได้ครับ แต่ที่ผมใช้อยู่หลักๆเนี่ยก็จะมีค้อนนะครับอันดับหนึ่งเลยนะครับ อันดับสองก็น่าจะเป็นดาบยาวแหละอันดับสามก็ดาบคู่ครับ เดี๋ยวคลิปอื่นๆเนี่ยผมจะลองเอาอาวุธให้ดูหลายๆแบบแล้วกันนะครับ นี่ครับถ้าเกิดเราโดนลำแสงเนี่ยเราจะหลับนะครับ เฮ้ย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 โหนั่นไงหลับแล้ว อืม โอ้โห <laughs> โอ้โหผมเล่นอ่อนมากเลยรอบเนี้ย เฮ้ย อืม เฮ้ยไปไหนโอ้นกหาย โอ้โห โอ้โห โอ้ยมึนมึน ตอนแรกกะว่าจะสู้แบบไม่เติมเลือดนะ ผมจะไม่ได้แล้วรอบนี้ชะล่าใจไปหน่อย อืม คึกเหรอ นี่ ต้องรับดาบ รับดาบทื่อแล้ว โหวิ่งซิกแซกอะ นี่แน่ นี่ซิกแซกเหรอ สับหัว สับหัวแตกดิ เฮ้ย ไปไหนวะ อ๋อ น่าจะบินหนีนะ เปลี่ยนแมป มาจัดกันต่อเลย ซิกแซกเหรอ โห ดาบฟันไม่เข้าอ่ะ ชับ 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 มันโกรธแล้ว มันโกรธแล้ว คำรามนะครับ โอ้ ฟันแบบมึนๆนี่แหละ โอ้ สวยแล้ว โห ดีนะแมวฮิวให้ อืม ปีกหักไปข้างนะ ปีกแตกไหมปีกหัก เอ้าปะโถ ฟันหาง อ่าตายครับตายตาย ตายดิ อ่าหนีมานอน ฟันหัวเลย ตายซะไอ้นกน้อย โหโดนปีก เรียบร้อยครับผม เจ้านกฮูกน้อยของเราก็โดนผมจัดการเรียบร้อยแล้ว แม่ โอเคครับคลิปนี้เนี่ยก็น่าจะประมาณนี้ครับเดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยผมก็จะล่ามอนนะครับระดับสี่ดาวในหมู่บ้านให้หมดเลยแล้วกัน <laughs> โอเคคลิปนี้ผมต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ